ก้านยาวดกโอ้ยดกจริงๆเลยไม่เคยดกกว่านี้เลย
เออ
ปีแล้วมันเป็นอยู่สี่ลูกห้าลูกผมไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลยนะผมเอาตัวนี้ตัวตัวเดียวเลยวินมันนะเขาเรียกวินมันนะมันจะใหญ่และแข็งแรงขนาดว่าเราเอาไม้นี่ไปเคาะเคาะวันนี้มันยังไม่หลุด
ค่ะค่ะ อ่า ไม่ร่วงไม่
แต่ตั้งแต่ผมทำมานะ
อืม
ผมเห็นเลยว่าเขาเรียกว่าวินชอมันเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เหมือนมะเขือพวงเลยนั่นน่ะมันดีจริงๆยาฟูคู่เทพดินดีจริงๆยอด
<laughs>
บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน
สวัสดีค่ะ ช่วงเทอร่าพาลุยนะคะ ตอนนี้นะคะมาที่สวนทุเรียนแปลงหนึ่งนะที่ตอนนี้เนี่ยมีปัญหามากมีปัญหาเยอะนะคะ เรียกว่า โคนรากเน่าโคนเน่าทั้งสวน นะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสวนนะคะ ว่าตอนนี้เขาประสบปัญหาอะไร แล้วกำลังจะแก้ไขมันยังไง ไปพูดคุยกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ให้ลุงเอื้อแนะนำตัวให้หนูหน่อย ชื่อนามสกุลอยู่ที่ไหน
ผมชื่อนายเอื้อนามสกุลหงทองอยู่บ้านเลขที่ร้อยสิบหกหมู่หกนาคาอำเภอลัง
ค่ะ ตำบลนาขา
ตำบลนาคาอำเภอลังสวน
ค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ
ครับ
ค่ะลุงเอื้อรู้จักยาฟู่กับเทพดินเนี่ยจากไหนจ๊ะ
ฝังวิทยุครับ
ฟังฟังวิทยุ
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่สั่งมาต้องถามว่ามีปัญหาอะไรทำไมถึงได้สั่งมาลองใช้
ก็มันเป็นก้านธูปอะครับมันเป็นเหลียวเป็นเหมือนไม้ฟาดเพราะนั้นนะ
ค่ะ อืม
ยอดมันเป็นเหลียวเป็นเหมือนไม้ฟาดเลย
ค่ะ ไม่สมบูรณ์แล้วใบเหลืองใบร่วงเป็นก้านธูป
ครับ ครับใบร่วง ครับ
ต้องบอกว่าปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยฝนหนักมากเนาะ
ครับหนักมากหนักจนว่าโอ้โหตกไม่หยุดเลย
อืม ใช่เนาะมาฝนมาอากาศแบบนั้นก็มากันกับโรคนะคะก็โรคไฟท็อปโรคท็อปเนาะแล้วมันก็เชื้อรามันก็ลามขึ้นไปข้างบนเรียกว่าเป็นก้านธูปกันแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เนาะสั่งยาฟู่สั่งเทพดินมาใช้เนี่ยตอนนั้นคุณลุงเอามาใช้ รู้สึกว่าจะเป็นแค่ทดลองด้วยมั้งแบ่งชุด
ครับทดลองทดลองครับทดลองครับแบ่งชุดครับ
แบ่งชุดมา อ่าใช้ไปเป็นไงบ้างครั้งแรกที่ใช้
ผมใช้ทีแรกปุ๊บรู้สึกว่าใบนี่มันดีนะใบมันเขียวพอนั่นผมเห็นว่าเออเริ่มดีแล้วผมสั่งใหม่สั่งอีกเลยสั่งอีกชุด
เหรอ ไอ้ที่ใช้ครั้งแรกแล้วเห็นว่าใบมันเขียวเนี่ยกี่วันคะลุง
ประมาณเจ็ดวันแล้วถ้าประมาณเจ็ดวันพอเจ็ดวันผมฉีดทิ้งเจ็ดวันผมฉีดทิ้งอ่ะ
จ้ะ อืมก็เรียกว่าจะฉีดครั้งที่สองเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าใบมันสดชื่นขึ้นเขียวขึ้น
ครับครับ
อ๋อก็เลยสั่งซ้ำเลย
สั่งซ้ำเลย
<laughs> นะแล้วตอนนั้นเนี่ยพอใช้ไปเนี่ยเรื่องใบมันเขียวขึ้นดีขึ้นแล้วแล้วเรื่องโรคท็อปล่ะจ๊ะ
รู้สึกก็เบานะผมก็ไม่ต้องเท่าคูดไม่ต้องเท่า
อ่า อ๋อคือตอนนั้นน่ะแผลเปียกก็มีแหละ
ไปถ่ายยาอยู่ มีมีมีออกนำเลย
อ่า ค่ะแล้วตอนฉีดนี่ฉีดยังไงจ๊ะ
ฉีดนี่ผมฉีดมาฉีดโคนฉีดกิ่งฉีดใบแล้วก็มาฉีดดิน
อ่ เรียกว่าตามสูตรนะคะฉีดใบฉีดกิ่งลงมาที่โคนต้นแล้วก็รอบทรงพุ่ม
ครับ ครับรอสมบูรณ์ครับ
เนาะ นอกจากใบที่เขียวขึ้นนะคะโรคท็อปที่แห้งขึ้นคุณลุงได้รับอะไรจากการใช้ยาฟู่คู่เทพดินคะเพราะตอนนี้ที่มาเนี่ยเราเห็นว่าลูกมันเริ่มออกแล้วตอนนั้นเริ่มใช้เนี่ยดอกออกหรือยังจ๊ะ
มันก็ยังไม่ออกนะแต่ว่าพอผมฉีดตัวนี้เข้าไปดอกมันออกโอ้ยออกจริงๆเลยออกไอ้ยาหรือออกต้องรูดทิ้งอ่ะออก
อ่า <laughs> ออกจริงๆเลยไม่ออกปลอมๆนะ
ครับ ครับออกโอ้ย
ออกเยอะซะจนต้องรูดทิ้ง
ต้องรูดทิ้ง
อ่า
รูดทิ้ง
ค่ะก็เรียกแล้วแล้วไอ้ที่มันออกเยอะแบบเนี้ยเราไปหาอะไรอย่างอื่นมาใช้เพิ่มไหม
มันก็มีไอ้ยาอะไรไอ้ยาเขาเรียกว่ายาเพียไฟอะไรพวกเนี้ยมาใส่
อ่า อ่าแต่ว่าไอ้ลูกสารเร่งดงเร่งดอกอะไรพวกนี้ไม่ได้มีเปิดตาดอกอะไรไม่ได้มีก็คือสะสมอาหารปกติ
หยอด ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ ครับปกติ
แล้วมันก็ออกตามขบวนการของมันเอง
ครับ
แต่เรียกว่าดก
ครับ
ดกจนต้องเกี่ยวทิ้งเนาะ
ลูดทิ้งเลยอย่าว่าเกี่ยวเลยมือลูดลูดลูดเลย
<laughs> คือมันเยอะมากแล้วออพอมันออกเยอะแบบนั้นต้องเกี่ยวทิ้งอะไรก็ว่าไปเนี่ยความแข็งแรงของดอกเป็นไงคะลุง
ผมว่าดีดีที่สุดเลยผมไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลยนะผมเอาตัวนี้ตัวตัวเดียวเลย
อ่ะ ค่ะ
แล้วก้านไอ้ก้านไอ้วินมันนะเขาเรียกวินมันนะมันจะใหญ่แล้วแข็งแรงขนาดว่าเราเอาไม้นี่ไปเคาะเคาะวันนี้มันยังไม่หลุด
ค่ะค่ะ อ่า ไม่ร่วงไม่หลุด
ไม่ครับไม่หลุดไม่หลุดครับก็ตั้งก็คิดแล้วตั้งแต่ผมทำมานะ
อืม อืม
ผมเห็นเลยว่า ไอ้ตัวนี้ไอ้วินมันเนี่ยเขาเรียกว่าวินชอมันเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เหมือนมะเขือพวงเลยนั่นน่ะมันดีจริงๆมันแข็งแรง
<laughs> ค่ะ
แข็งแรงจริงเหรอ
อืมแล้วลูกนะตอนนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยที่มันเป็นลูกแล้วระยะไข่ไก่บ้างกระป๋องนมบ้างสวยไหมคะ
ดี ครับ สวย
อ่าหนามเป็นไง
สวย น้ำมันก็ทีดีนะ
ค่ะ
ครับ
หนามถี่หนามเขียว
ครับน้ำเขียว
อ่าแล้วก็มีก้านยาว ใช่ไหมคะนี่ข้างหลังแล้วนี่ก้านยาวใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับการยาวดกโอ้ยดกจริงๆเลยไม่เคยดกพันนี้เลย
เออ
ปีแล้วมันเป็นอยู่สี่ลูกห้าลูกเมื่อปีนี้มัน
ฮะ เหรอ
แน่นเลย
ก้านยาวตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ก็ มันมันปลูกพร้อมๆกับพวกนี้แหละ
พร้อมๆกันประมาณแปดปี
ครับ ครับประมาณแปดปี
อ๋อปี ปีที่แล้วให้กี่ลูกนะคะ
มีห้าลูก
ห้าลูก
ครับ
แล้วปีนี้มันมายังไงเป็นร้อยนี่
โอ้ยาว่าเป็นร้อยแล้วโอ้โห
สองร้อยสามสองกว่าสองร้อยกว่าแล้วมั้งลุงถ้านับเอาจริงๆเนาะ
ครับ
สองสามร้อยอะเนาะต้องคัดกันออกเยอะเลยแหละ
ครับ แล้วมันยังไม่มาเครือพวงออกมาอีกอ่ะ
กำลังมะเขือพวงอีกโอ้โห อู้พอดูเข้าจริงๆเฮ้ยมันทุกกิ่งเลยนะ
ครับมันโอ้
แล้วก็แล้วก็กิ่งหนึ่งนี่ช่อหนึ่งเป็นสิบลูกเลย ใช่ไหมลุงอย่างเนี้ย
ก็เป็นเป็นทั้งกิ่งเลยนะ
น่ะเป็นติดติดทั้งพวง
นี่นี่นี่กิ่งนี้นะมันเป็นไปตั้งแต่นู่นเลยนะผมเกี่ยวทิ้งมากแล้ว
โอ้โหนี่เกี่ยวทิ้งไปมากแล้วด้วย
ครับเกี่ยวทิ้งเรื่อยแล้วผมเกี่ยวพอผมเนี่ยผมเดินปิดเลย
โอ้โห
มันสวยนะ
มันเยอะขนาดนี้เลยมันดกมากมันดกดกดก
อืมแล้วเนี่ย
<laughs> สัมภาษณ์ไม่ถูกแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> เจอเจอก้านยาวไปเมื่อกี้มองไกลๆพอเดินเข้ามาใกล้ๆนี่มันเยอะมาก เรียกว่าหนึ่งช่อนะ สมมุติว่าหนึ่งช่อนี้เนี่ยมันมีหางแย้เนี่ย คือเรียกว่าครบอยู่อยู่ครบทุกลูก
ครับ
แทบจะไม่หลุดเลยนะ แข็งแรงมากๆนะคะ อันนี้เราเราใส่พวกยา
เนี่ยนี่ ถ้า
ขั่วนงขั่วเหนียวอะไรพวกนี้
ไม่เคยใส่เลยผมไม่เคยใส่เลยไม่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 เคยเลยไม่เคยใส่เลย
ไม่มีไม่ได้ใช้ อ๋อแล้วปีก่อนปีก่อน
พวกนี้ ใส่ใส่ปีก่อนใส่ใส่ใส่เยอะทีเดียวอะ
ใส่อยู่ อ่าแล้วการดูแลการดูแลต้นการให้ยาให้อาหารให้ปุ๋ยเนี่ยเทียบระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ ต่างกันยังไงมั่งคะ
มันต่างไปเยอะเลยปีแล้วผมไปซื้อนะซื้อมาชุดหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
สามพันสี่พัน
จ้ะ
แต่ทีนี้ผมมาซื้อตัวนี้ผมสั่งทีเดียวเลยสองพันสองพันผมฉีดได้ตั้งสองครั้งสองครั้งยังเหลืออีกแล้ว
ค่ะ เออ
ยังเหลือมาฉีดดินฉีดอะไรนี่แล้ว
เออประหยัดปุ๋ยเขาเรียกประหยัดประหยัดสารบำรุง
เยอะ ครับประหยัด
ไปเยอะเนาะแล้วการให้ปุ๋ยล่ะคะ
ครับครับ ปุ๋ยนี่ก็เพราะว่า
ปกติ
ปุ๋ยเร่งดอกเร่งอะไรนี่ผมก็ไม่ได้ใส่
อ่าซึ่งทุกทีใช้ทุกทีใช้
ไม่เคยใส่เลย ทุกทีใส่ต้องใช้ทุกที
อืม
ปุ๋ยเร่งดอกนี่อะไรบางทีก็ยาฉีดโคนฉีดอะไรมันเตียนนะนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยมันเท่านั้นแหละมันออกออกจริงๆเลย
ค่ะ อ๋อเรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
ครับประหยัด ครับ
เนาะลดลดค่าใช้จ่ายไปในหลายๆตัวแล้วก็การการผสมการใช้ก็ง่ายขึ้นแค่สองตัวกับจะฉีดยาแมลงยาลาบ้าง
ครับ ครับมามีมั่งมีมั่งอ่ะตัวนั้นมีมั่ง
อ่าอันนั้นเราเราก็ต้องป้องกันไว้เนาะ
ครับต้องป้องกันไว้
ก้านยาวต้นนี้เนี่ยจริงๆคือความตั้งใจเดิมที่เอาเทพดินกับยาฟู่มาใช้เนี่ยลุงจะมารักษาเรื่องของโรคท็อปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมจะมารักษาโรคท็อปนี่แหละ
อ่า ค่ะแต่ตอนนี้ได้ของแถมเป็นอะไรจ๊ะ
ลูกทุเรียนเลย
โอ้
แน่นเลย
แน่นเลย
ครับครับ
ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเอามาให้ผลผลิตอะไรอยากจะมาดูแลบำรุงเขาก่อน
ครับครับ ครับผมก็
ฟื้นเขาก่อน
ครับผมก็ว่าผมจะไปเอาปีหน้าปีนี้ผมไม่เอาผลที่สุดแล้วพอผมฟังวิทยุปุ๊บผมได้ยินผมว่าเอาทดลองเลยทดลองทดลองชุดหนึ่ง
อ้อ เออ เออเรียกว่าเอามารักษาแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามาได้ลูกด้วย
ครับ ได้ลูกด้วยครับ
ได้ไม่พอดกซะด้วย
ดอกด้วยครับ
<laughs> ปีที่แล้วห้าลูกปีนี้ร้อยห้าลูก <laughs> เออดกขนาดนี้เดี๋ยวลุงคาดว่าต้นนี้จะเก็บไว้สักกี่ลูกจ๊ะ
อาลูก ครับ ก็
จากที่ตั้งใจจะไม่เก็บลูกเลย
เก็บ กะว่าสักสี่ห้าสิบก็พอมั้ง
สี่ห้าสิบเลยเหรอ
ครับ พอมันมันเสียดายอะพอลูกมันสวยเพ้
เออมันสวยกันทุกลูกใช่ไหม
ครับแล้วผมจะเกี่ยวทิ้งมันก็มันเสียดายจริงๆเลย
อ่า
ปีแล้วได้ห้าลูกปีนี้มันเยอะทีนี้อยากเอาไว้สักสี่ห้าสิบเพราะนั้น
เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ต้นนี้นะคะทุเรียนก้านยาวความตั้งใจของลุงเอื้อนะคะเพียงแค่อยากจะเอาเทพดินแล้วก็ยาฟู่เนี่ยมาดูแลรักษาอาการเรื่องของโรคท็อปนะคะแต่ด้วยการตอบรับนะคะของต้นเขาแล้วก็ตัวยาที่เข้าไปทำหน้าที่ของเขาเนี่ยทำให้ทุเรียนต้นนี้เนี่ยฟื้นกลับมาสมบูรณ์แล้วก็มีอาหารเพียงพอที่จะให้ลูกปรากฏว่านะคะความตั้งใจเดิมอยากจะแค่ฟื้นต้นเขา ปีนี้กะจะไม่ทำลูก
ครับครับไม่ทำครับผม
อ่าแต่ว่ามันติดดอกติดลูกมันดกมากซะจนตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยร้อยกว่าลูกนะที่ที่เอ่อเป็นลูกระยะไข่ไก่แล้วนะคะ เปลี่ยนความตั้งใจค่ะ
อืม
จากไม่เอาลูกตอนนี้ขอห้าสิบลูกนะ
ครับแล้วมันเป็นทุกต้นเลยแหละ
อ่า เออ
มันเป็นทุกต้นเลยดอกโอ้โหนี่นี่ดอกยังออกตามมาอีกแล้ว
เออ <laughs> นะก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันนะบางทีเนี่ยบางต้นเราเอ่อดอกเยอะลูกเยอะก็จริงแต่ว่าเราดูเรื่องของลักษณะของต้นก่อนนะถ้าต้นไหนมันอาจจะยังยังต้องรอใช้ระยะเวลาในการฟื้น
โอ้ ครับ ครับ
เราอาจจะไม่เอาลูกเนาะเพราะอาจจะมีบางต้นมาชดเชยแล้วบางต้นเราอาจจะไม่เอาลูกหรือว่าบางต้นก็เอาลูกไว้น้อยๆหน่อยให้เขาแบบได้ฟื้นตัวก่อนเพราะว่าเราเพิ่งเจอกันแค่สองเดือนเนาะลุงลุงเอื้อเนาะ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้เราคุยกันเนี่ยนะคะวันที่สี่เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกลุงเอื้อเพิ่งเอาคู่ยาฟู่คู่เทพดินมาใช้เนี่ยเมื่อตอนเดือนกุมภานี้เอง
ครับครับ
ระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนนะคะเรายังต้องการเวลาในการที่จะฟื้นฟูเยียวยาให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้เนาะอ่าสำหรับจ๋า
แต่ แต่แต่มันแตกแล้วเนี่ยแนงอะไรมันแตกออกหมดแล้วเนี่ยมันขนาดมีลูกมันยังแตกเลยเนี่ย
ค่ะ เออคือก็เรียกว่าลูกก็เยอะยอดอ่อนก็จะเดิน
ครับยอดอ่อนออกมามันก็ไม่ล้น
แล้ว มันไม่หล่นใช่ไหมอ่าจะถาม
ไม่ล้นแต่ก่อนนี้ แต่ก่อนนี้พอเวลาทำท่าจะเป็นดอกปุ๊บนี่ต้องต้องต้องฉีดยาครับไอ้ระงับยอด
ระงับยอด
ครับ
อืมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นพฤติกรรมของเกษตรกรชาวสวนทุเรียนเดิมๆเพราะเขาพบว่าเมื่อไหร่ที่มันมีดอกมีลูกแล้วถ้ายอดอ่อนมันเดินเนี่ยมันจะไปแย่งอาหารของลูกนะ
ครับ ครับในลูกมันจะร่วง
แล้วมันก็จะทิ้งลูก
ครับใช่ใช่ใช่
นะ แต่สิ่งที่ลุงเอื้อได้พบประสบการณ์ในครั้งนี้ก็คือลูกก็อยู่ไป ยอดก็เดินไปมันก็ไม่มีลูกที่ร่วงให้เห็นเลยเนาะ
ครับ ครับลูกก็สวย
ไม่ ลูกก็สวยด้วยก็ไม่จำเป็นต้องไปไปอั้นยอดไประงับยอดมันก็ปล่อยให้มันเดินของมันไป
ครับครับ
เนาะเพราะว่าอาหารมันสมบูรณ์ค่ะนะคะเทพดินพาปุ๋ยจากดินขึ้นไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเราฉีดยาฟู่ไปด้วยยาฟู่เป็นกรดอะมิโนเข้มข้นเป็นอาหารสมบูรณ์นะคะที่พืชเนี่ยจะเอาไปสร้างธาตุรองกับธาตุเสริมเพราะฉะนั้นพอเขาได้ธาตุหลักจากปุ๋ยในดิน
ครับ
ได้ยาฟู่เป็นธาตุรองธาตุเสริมครบก็เหมือนคนได้กินอาหารครบห้าหมู่ลุงเอื้อเนาะมันก็เลยสมบูรณ์ไม่ร่วงให้อย่างที่เห็นนะแล้วก็ไม่เกิดการแย่งอาหารกันโอเค
ครับครับ ครับ
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณลุงเอื้อมากๆเลยนะคะพาเรามาชมสวนทุเรียนของลุงเอื้อแล้วก็ได้มาเห็นต้นทุเรียนก้านยาวที่ตอนนี้ดกมากๆเลยนะดกแบบหนูเองก็ยังแบบว้าวไปกับลุงด้วยเลย
ผมยังมานึกในใจเลยว่า ผมไม่เคยเจอจริงๆยาแบบนี้ยายาอะไรกันเนี่ยมันโอ้มันดีจริงๆผมว่านะถ้าที่จริงถ้าผมเจอยาตัวนี้ตั้งทีแรกนะ
อ่าฮะ
ผมไม่เอาแล้วยาอื่นนะผมว่าเอานี่แหละสั่งง่ายๆส่งยันหน้าบ้านเลย นี่ง่ายๆเลย
พูดจริงใช่ไหมลุงเออไม่เคยเจอแบบนี้
จริงเลย ครับพอวันนั้นผมยังพูดกับน้องเลยที่พูดใน
อืม จ้ะ ในโทรศัพท์กัน
โทรศัพท์ผมว่า
อ่า
ผมไม่เคยเจอยาอะไรพันนี้เลยมาเจอยานี่ผมชอบเลย
อืม อืมค่ะมีอะไรอยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านบ้างไหมคะที่ได้ยินเสียงลุงอยู่ตอนนี้
อืมผมว่าถ้าใครปลูกทุเรียนนะสมควรซื้อเถิดยาเนี่ย
เออ
แน่นอนแล้วประหยัดต้นทุนได้เยอะ
ค่ะแถม
ผมว่านะประหยัด
แล้วแถมเป็นอินทรีย์ด้วย
ครับเป็นอินทรีย์ผมฉีดบางที
อ่า
ไอ้ที่ใส่หน้ากากผมก็ไม่ต้องใส่ผมใส่เฉพาะไอ้แมสอย่างเดียวนั่นแหละสองคนกับลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวผมลากสายแต่ผมคนฉีด
เออ ค่ะ
พอลูกสาวว่าพ่อยาอะไรไม่ต้องพ่อไม่ใส่นี่เลยหน้ากากอะเพราะไม่ต้องใส่นี่มันเป็นอินทรีย์
อืม โอ้ยนะนอกจากจะดูแลสวนทุเรียนของคุณให้แข็งแรงแล้วนะคะยังได้ดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยเนาะใครฟังอยู่ก็ต้องเปิดใจนะลองดู
ใช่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 ครับพอผม ครับ ครับ
เนาะอ่ะ
เปิดใจเถิดหลงเถิด
ค่ะ
ถ้าหลงแล้วจะติดใจ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเอื้อมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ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 
บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน